ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่อง กระบวนการตายในมุมมองพุทธศาสนา เราจะอ้างอิงจากบทวิเคราะห์เรื่อง อาการของการตาย สี่ ระยะของคุณปรวีทับซ้ายเป็นหลักนะครับ เป้าหมายก็คือ อยากจะทำความเข้าใจระยะต่างๆ ของการตาย รูปแบบการตายที่มันต่างกัน แล้วก็เอ่อแนวคิดเรื่องการเตรียมตัวรับความตายด้วยครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ในบทวิเคราะห์เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการมองว่าความตายเป็นกระบวนการนะครับ มี สี่ ระยะ แล้วก็สัมพันธ์กับการสลายของธาตุในร่างกายเรา ระยะที่ หนึ่ง นี่คือธาตุดินสลายเป็นน้ำเอ่อจุดนี้เขาบอกว่าประสาทการมองเห็นจะเริ่มเสื่อมลง จะรู้สึกว่าร่างกายมันหนักๆอ่อนแรง มองอะไรก็พร่ามัวไปหมด เหมือนเหมือนมีอะไรขาวๆฟุ้งๆมาบังตาครับ
ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงที่อืมน่าสนใจนะคะ ระหว่างความเสื่อมทางกายภาพกับการรับรู้ที่มันเปลี่ยนไป พอเข้าระยะที่สองเนี่ยธาตุน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ ตอนนี้ประสาทการได้ยินจะเริ่มดับไปก่อน แล้วก็น้ำในร่างกายเหมือนจะเหือดแห้งไป จะเริ่มรู้สึกชาค่ะ ชาจากปลายเท้าขึ้นมา แล้วก็การมองเห็นก็จะเปลี่ยนไปอีก เหมือนเห็นเป็นกลุ่มควันประมาณนั้นค่ะ
โห ฟังดูเป็นกระบวนการที่ละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย พอถึงระยะที่ สาม แล้วครับธาตุไฟเปลี่ยนเป็นลม อันนี้เป็นยังไงต่อครับ
ค่ะ ระยะนี้หูจะไม่ได้ยินแล้วค่ะ แล้วก็จะรู้สึกเย็นมากๆ เหมือนอยู่ในที่ลึกๆ หนาวๆ ลมหายใจก็จะค่อยๆ แผ่วลง จมูกก็เริ่มไม่ได้กลิ่นเอ่อพวกความคิดต่างๆ ก็เหมือนจะหยุดลงไปด้วยค่ะ
อืม ความคิดก็หยุดไปด้วย
และระยะสุดท้ายที่ สี่ธาตุลมจะเปลี่ยนเป็นอากาศธาตุค่ะ อันนี้จะทำลายประสาทรับรส ลิ้นจะเริ่มแข็งเหมือนพูดไม่ได้ แล้วพลังงานทั้งหมดในร่างกายมันจะไหลกลับไปที่ส่วนกลาง แล้วสุดท้ายการหายใจก็จะหยุดลง นี่คือสภาวะที่เรียกว่าตายหรือถึงแก่กรรมค่ะ เป็นจุดที่รูปกับนาม หรือที่เราเรียกว่าขันธ์ห้านะคะ คือองค์ประกอบ ห้า ส่วนของความเป็นเราเนี่ย มันแยกออกจากกัน เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์อะไรต่างๆ มันดับไปหมด แม้ว่าในบทวิเคราะห์จะบอกว่าตามแนวคิดเดิมวิญญาณอาจจะยังคงอยู่ก็ตามนะคะ
ครับครับ ตรงนี้น่าสนใจมากละ แล้วเอ่อประเด็นที่น่าคิดต่อจากบทวิเคราะห์นี้ก็คือ เขาจำแนกการตายไว้สองแบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ตายอย่างอนาถา ก็คือเหมือนกับว่าตายไปพร้อมกับจิตใจที่ไม่สงบ จิตมันแปรปรวน มีความยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าอุปทานสี่ เช่น ยึดติดกับทรัพย์สิน คนรัก หรือว่าสถานะตัวตนอะไรแบบนี้ ยังมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเที่ยงแท้แน่นอน แล้วก็มีนิวรณ์คือสิ่งที่มันกั้นสมาธิทำให้จิตฟุ้งซ่าน กระสับกระส่ายทุรนทุรายก่อนตาย ซึ่งตามความเชื่อคือจะนำไปสู่อบายภูมิหรือภพภูมิที่ไม่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันสะท้อนแก่นของพุทธศาสนาเลยนะคะ ที่ว่าความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานเนี่ยแหละ คือตัวที่นำทุกข์มาให้ ไม่ใช่แค่ตอนใกล้ตายนะคะ แต่คือในทุกขณะของชีวิตเลย ส่วนแบบที่สองเขาเรียกว่าตายอย่างสมบูรณ์ด้วยมีที่พึ่ง แบบนี้คือจะมีสติมั่นคงในขณะนั้น อารมณ์จะผ่องใส สามารถยอมรับความจริงเรื่องความตาย ความไม่เที่ยงหรืออนิจจังได้ แล้วก็น้อมรำลึกถึงสิ่งดีๆ กุศลกรรมที่เคยทำมา ก็จะเกิดความปีติ แล้วก็มีพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งทางใจจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายเลยค่ะ
พอฟังเรื่องการตายสองแบบนี้แล้วทำให้คิดว่าจริงๆแล้วเอ่อสิ่งที่เราพอจะควบคุมหรือจัดการได้ อาจจะไม่ใช่ตัวความตายเอง แต่เป็นสภาวะจิตของเราณตอนนั้นมากกว่าใช่ไหมครับ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องการเตรียมตัว หรือมรณสติที่บทวิเคราะห์พูดถึง
ที่ลดความทุกข์ในชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยแหละ แล้วก็เพื่อเผชิญหน้ากับความตายอย่างสงบไม่ตื่นกลัว มันคือการหันกลับมาทำความเข้าใจหลักไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา กับร่างกายและจิตใจของเราเองหรือขันธ์ห้านี่แหละค่ะ ถือเป็นการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทอย่างรู้เท่าทันนะคะ
แต่เอ่อบางทีอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าการมาระลึกถึงความตายบ่อยๆเนี่ยมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกหดหู่หรือมองโลกในแง่ร้ายไปหน่อยเหรอครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วเป้าหมายของมรณสติเนี่ยไม่ใช่การทำให้เราเศร้าโศกนะคะ แต่เป็นการกระตุ้นให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยมากกว่า แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันมีความหมาย ไม่ไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเตรียมตัวแบบนี้มันเลยลึกซึ้งกว่าแค่การไปทำบุญทำทานบริจาคอย่างเดียวนะคะ แต่มันรวมถึงการฝึกฝนจิตใจด้วย เช่น การทำวิปัสสนา เพื่อให้เข้าใจสภาวะความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น
อ๋อครับ เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือประเด็นสำคัญจากบทวิเคราะห์นี้ที่เราคุยกันมาเนี่ยก็คือการมองความตายในมุมพุทธว่าเป็นกระบวนการนะ มันเชื่อมโยงกับการสลายของธาตุแล้วก็สภาวะจิตใจของเรา โดยเน้นย้ำว่าการเตรียมพร้อมด้วยสติหรือมรณสตินี่แหละ ที่เป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำไปสู่การเผชิญความตายอย่างสงบสุข แทนที่จะจากด้วยความกลัวหรือความยึดติดต่างๆนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเมื่อเราพิจารณาเนื้อหาทั้งหมดนี้แล้วนะคะ สิ่งที่อืมอาจจะลองนำไปขบคิดกันต่อได้ก็คือ การที่เราทำความเข้าใจระยะต่างๆ ของความตาย แล้วก็ผลกระทบของสภาวะจิตใจในวาระสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับมาส่งผลต่อวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราขณะที่เรายังยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละ ได้อย่างไรบ้าง ก็นับเป็นคำถามที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ